สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆครับ ในวันนี้มาตรวจงานอาจารย์ชายหน่อยครับ เอาเอาเอาผู้ใดนี่ <laughs> ลูกครึ่งลูกครึ่ง ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรคะ ฮะ ชื่ออะไรคะ
ขนาด
ฮาน่า โอ้ ชื่อฮาน่าอ่ะดูฝีมืออาจารย์ชายหน่อย โอ้อ๋อสวยงามเถอะ โอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ย ไม่ธรรมดา แม่ สุดจัดไปเลยครับ
สอง
ฮะ โอ้ โอ้ ตั้งไว้สองขวดอะไรนี่ โอ
สวยงาม
้
ชอบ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 
น้ำออกใสด้วยครับ
น้ำใสจริงๆเลย
ตรงกลางก็ไว้ทำนาเนาะ
ใช่
นั่นน่ะ
ไม่รู้จะเป็นทำนาหรือทำอะไรดอก <laughs>
เอาตรงนี้ทำไมยกสูงไว้อ่ะ อ๋อ ให้น้ำมันเหลือในนั้น
จะใส่ท่อ
ใส่ท่อ
อ่ะให้ปลามันวิ่งวนได้
อ๋อ
เวลามาเวลาน้ำมาก็น้ำก็จะเต็มนี่อยู่แล้วคือมันเต็มอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เต็มมาถึงนี่นู่นเลย
เออ ตรงข้างนี้ก็ปลูกมะพร้าวเลยพี่นี่
ใช่มะพร้าว
เนี่ยข้างๆเนี่ย
ได้มะพร้าว
เอามะพร้าวมาลงเลยนี่
นู่นได้ดอกสะเดาด้วย
ครับ
ไปน้ำให้สะเดาด้วย
ตรงกลางก็ไว้เดินเนาะ
ใช่
สวยงามเลย ตอนแรกพี่ว่าจะเอา พี่ว่าจะเอาคูมาไว้ข้างใน ก็ผมก็ว่ายังไงยังไงอยู่เพราะว่าเอามาไว้ตรงนี้มันก็ดีกว่า
เนอะ สวยกว่าเนอะ
ครับ
ได้พื้นที่เยอะกว่า
ใช่
ปลูกต้นไม้อีกแถวหนึ่ง
ใช่ แต่ตรงนี้แหละมันได้เล็กเนาะ ตรงเนี้ยไม่เป็นไรเนาะ
แต่มันรีบมันรีบไง
เพราะว่ามันเอาดินมาไว้นี่ไง
ใช่เราเราไม่ได้ขุดอันนั้นก่อนเราเลยวางแผนอันนี้อีกนิดนึง
ครับ
นิดเดียวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
เออและให้เขาวางท่อ
ตรงนั้นก็เป็นคันนาเดินไปเลย
ใช่ก็ก็เป็นขนาดไปเลย
เดินไปได้ ครับ
เออเดี๋ยวให้น้าชายเขาขุดอันนี้ให้ไว้
อู้น้ำใสแจ๋วเลย
นี่ถ้าไม่ถ้าไม่ขุดอันนี้เพิ่มมายังใส
เนาะ
อืมใสเหมือนในเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
ไอ้น้ำหอยไอ้หอยโข่งอ่ะ
อ่า
ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้โห
ไอ้เขาเรียกอะไรนะ
บอกว่าจะไปตลาดแม่
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนต้องขุดก่อน
ไปทำอะไรคะ
ไปทำอะไรตลาด
ฮะ
ไปไป
ไปซื้ออะไร
ไม่ใช่ตูดไก่
อันนี้รุ่นรุ่นใคร
ไปซื้อของเล่น
รุ่นใครรุ่นอิงอุ่นบ่ พี่บ่
พี่อีกหุ่นปีนึง
พี่อิงอุ่นปีหนึ่งบ่ ไปเรียนไหมวันนี้ได้ไปเรียนไหม
ไม่
อ๋อรถตู้มาส่งเมื่อกี้บ่
ค่ะ
ใช่
นี่ก็
วันนี้วันนี้เหมือนจะนานนิดนึงนะ
นี่ก็นั่งรถตู้กับนั่งรถตู้กับเอ่อรถตู้ไป กับลูกสาวผมนี่แหละครับ ไงพี่ ปุ้งกีนี้ขุดดีไหมโอเคไหม
ดี สวย
ครับ
สวยเห็นไหมเนี่ย
เป็นคลองสวยเลยเนาะ
สวยชอบ
นี่ครับ
สวยสวยชอบได้ถูกใจเลย
ตรงนี้ก็พอดีเลยเนาะ
ก็เดี๋ยวพี่โอนเด้อ
ทำกระท่อม ตรงเนี้ย ทำกระท่อมพอดีเลยเนาะ
ถูกต้อง ยังคุยกับชายว่าเลิกๆอาจจะเป็นร้านค้าเล็กๆขนมจีนน้ำยาผัก
ครับ อืมนั่นแหละ
<laughs> ผักบุฟเฟ่ต์ผักเยอะๆผักเราปลูกเองนะ
ครับ อ่า
เออ
พี่จะทำกระท่อมตรงไหน
ได้ไหม ทั้งหมดนี่เลย
ตรงกลางบ่
ทั้งหมดนี่เลยพื้นที่ทั้งหมดนี่เลย
นี่ บ่
ใช่
เอาไว้รถจอดบ้างวะตรงนี้ ทางเข้านี่
ก็รู้ ก็นั่นแหละหมายถึงรถก็เข้ามาในกระท่อมได้ด้วย
ครับ
ข้างๆได้
สะเดานี่มันไม่สูงบ่เนี่ย
แค่นี้แหละ
โอ้
หรืออายุมันอายุน้อยเองมันเพิ่งสี่ปีเอง
ครับ
แต่ไม่เป็นไรก็หนูก็ไปทางนู้นสิลูก
โอ้เทเลอร์มาแล้ว
จะเริ่มมาแล้ว
มาแล้วครับเทเลอร์มาแล้วครับ เทเลอร์เรานี่วิ่งแบบ ย้ายมันลงปุ๊บเราต้องไปจอดที่บ้านเลยนะครับไม่จอดหน้างานครับ เพราะว่าจอดหน้างานไม่ได้ จอดหน้างานไม่มีที่จอดครับใหญ่เกินไป โอ้จานชายไม่ธรรมดานะเนี่ย
<laughs> สวย ทางนู้นก็ไปทำให้แล้ว
ครับ
สวยงาม
ถูกใจเจ้าของผมก็ดีใจแล้ว
ถูกใจอยู่
ครับ
แล้วเงินพี่โอนราคาเดิมเนาะ
ครับครับ
โอเค ถูกใจถูกราคาด้วย <laughs> อ่าถูกใจถูกราคาด้วย
ถูกใจโดยราคาด้วยเนาะ ได้ได้เพิ่มกว่าเดิมที่คุยไว้เนี่ย
เอ อเยอะเลย <laughs> เยี่ยมเลย
<laughs> จาก จากตอนแรกว่าจะจ้างตรงนั้นต่างหากเนาะ
ใช่
ก็ได้แต่งตรงนั้นไปด้วยเลย
เออได้เลย
เออ
ใจถึงราคา
ครับ
ถ้าไปเพิ่มอีกพี่ก็โอเคเลย
<laughs> ไม่เพิ่มหรอกครับเอาราคาเดิมมันแหละ
<laughs> โอเคโอเค จะเลี้ยงไก่บ้านด้วยก็เลยบอกชายว่าเออถ้าวันหน้าวันหลังเดี๋ยวจะนัดกินเป็ดไก่บ้านกันสักวันกินเบียร์กันให้พี่ทำอะไรให้เสร็จก่อน
อ๋อ ครับ ครับครับ
ได้อยู่แล้วพี่ทำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ขายบรรยากาศขายอาหารของเราเองที่เราผลิตในสวนเราเอง
ครับ ครับ เริ่มมาแล้วครับ นี่ออกไปทางนี้มันจะไปได้ไหม เพื่อน่าจะได้อยู่ โอ้จาน แจ๋วเลย เอาเอา เปลี่ยนบุกกี้ก่อน เปลี่ยนบุกกี้ บุกกี้นี่ขึ้นไม่ได้ เอา
ทำไม
ต้องเปลี่ยนปุ้งกี
กีนี่ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ มันกดไม่ได้
ก็ทำไมไม่เอาคนมาเปลี่ยน
ฮะก็นู่นไงคนมาแล้วนู่น
ทำไมไม่ มาแล้ว
อยู่ในรถเทรลเลอร์นู่น เดินไปตรงนู้นเลย
แล้วสลิงอ่ะไม่ได้เอามาหรอ
เอามาอยู่หลังรถผม
ไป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 
เจ้าของบอกว่าอย่างนี้เลย ถูกใจ โอ้ มีแต่ เอฟ ซี แหละว่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยเจ้าของบอกถูกใจใหญ่เลย ฮะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ก็มีแต่ เอฟ ซี เพื่อนเราบ้านเราเนี่ย
เจ้าของว่าถูกใจมาก ทำได้ดีครับ โทรเอาสลิงมา เอาสลิงมาอยู่หลังรถอ่ะ เปลี่ยนมุกกี้ ดูครับ ธรรมดาที่ไหนเนี่ยจานชายเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวพาเดินไปดูฝั่งนู้น เรารับเครื่องก่อน เดี๋ยวพาเดินตรวจงานครับ โอ้ ขุดได้ตรงเปี้ยเลยไหม โอ้ยไม่ธรรมดาเด้อ นี่ ดูครับจานชายไม่ธรรมดาเด้อ ถูกใจเจ้าของที่มาก บอกว่า คุ้มเกินราคาครับ จากตกลงกันแค่ ขุดแค่สองร่อง อันนี้ เนี่ย ได้ทำตรงนี้ให้ด้วย ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงนะ แต่ว่าทำเพิ่มให้ครับเนี่ยเห็นไหม นี่ โค้งดูโค้งนี่ ตรงนี้เราไม่ได้ตกลงกันนะครับตรงนี้ ตรงนี้ผมไม่ได้ไม่ได้คุยกับเจ้าของเลย พอดีวันนี้ผมไม่อยู่ครับ ผมไม่อยู่ ก็เจ้าของก็สั่งอาจารย์ชายทำ คือจริงๆแล้วตกลงกันแค่กันแค่ขุดโยนนู่นปั้นนู่นแล้วขุดร่องนี้ แล้วก็ขุดร่องทางนู้นนะครับสองร่องอันนี้ไม่เกี่ยว แต่เผอิญวันนี้ผมไม่อยู่ครับติดธุระช่างไปดูอาการเช็คปั๊มให้เจ้าส้มลาย ก็เลย แกก็ได้เพิ่มตรงนี้ไปไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้คิดเพิ่มครับผมเอาราคาเดิมที่คุยกันแหละ ตรงนี้ก็เท่ากับว่า แถมแถมให้เกไปครับ โอ้ น้ำออกใสเจ๋วเลย เดี๋ยวเปลี่ยนมุ้งกี้ก่อน <coughs> พรุ่งนี้จะไปลุยงานขุดดินครับ งานถมที่ให้สำนักสงฆ์ เปลี่ยนมุ้งกี้ก่อนโอ้โอ้โอ้ โอ้ เราเอาค้อนไป สุดจัด สุดจัดประหลัดบอก โอ้ อันนี้เจ้าของที่ซื้อให้ป่ะ โอ้ ปาด
ขึ้นทะเล
เดี๋ยวผมขึ้นเอง เจ้าของที่ถูกใจซื้อจัดใหญ่ชุดใหญ่เลยคนเดียว นะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนบุ้งกี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ผมว่า
ฮะ
ไอ้ไอ้คุยกันน้องผมว่าชอบแบบไหน
อ่า
ชอบแบบโคกน้องนาหรือชอบไหนก็บอกว่าเอาแบบโคกน้องนา
เออ
สวยงามเลย
<laughs> ไอไอฝั่งนู้นมันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงนั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไอ้สระนู่นนะ
ไอที่พี่ขุดข้างคลองนู้นน่ะ
ไหนก็
ไอที่ผมคุยอ่ะผมคุยแค่ตรงนี้แล้วก็ร่องนี้ตรงไปนู่นอันนี้ตรงไปนี่
อืม
อันนั้นอันนั้นก็คือ
ก็มันพอดี
อันนั้นเหมือนกับได้ก็แถมให้เกไป
ก็นั่นแหละก็ก็มันขุดไปปุ๊บมันก็เหลือนิดเดียวไงไอเราจะเจาะตรงมาเลยปุ๊บมันก็ใช่ไหมล่ะ
ครับ อันนี้ก็อันนี้ก็แถมให้นะเนี่ย
แถมแถมแถม
เนี่ยแถมให้เนี่ยขุดร่องตรงนี้อีก ไม่เป็นไรครับ เอาเราทำอะไร ถอดได้ไหม โอ้งัดออกอย่างนี้เลยเหรอ
เสร็จตั้งแต่สี่โมง
เนี่ย
แม่
โอ้
เสร็จสี่โมงก็เลย เขาไปซื้อเบียร์มากันเลยตอนเย็นก็เลยติดเครื่องตามที่แล้ว
บอ
แล้วว่าคุยแล้วคุยแล้วอ่าถ้าคุยแล้วเดี๋ยวผมทำให้
ตีขึ้นเลย เอ็งตีโดนอันนั่นเนี่ย โดนเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปคว่ำให้ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ